ดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้พบกับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับผมสินค้ายามดึกๆนะครับ ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีเสียงเพลงนะครับผมมาแบบปากเปล่าเลยนะครับ สนใจตัวไหนก็ แวะมาชมได้นะครับผมกำลังจัด สินค้าเสร็จนะครับผมกำลังจัด สินค้าเสร็จนะครับสินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับผมสินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีก็ฝากทุกท่านนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสินค้ายามดึกๆนะครับผม สนใจตัวไหนก็แวะมาชมได้นะครับผมสินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับคลองสามคลองหลวงนะครับเดี๋ยวพาชมสินค้านะครับ มีก็จะมีของสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับผมสินค้าก็สินค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นดอกลำโพง power นะครับ อ่ามีแต่งามๆเนาะครับอดใจเด้อครับเด้อมามาครับผมพี่ต่อยนะครับผมเครื่องเสียงนะครับต่อยซาวเครื่องเสียงนะครับ พี่สนใจสินค้าตัวไหนก็แวะมาชมได้นะครับผมเผื่อทุกท่านสนใจนะครับแวะมาชมได้นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับแวะมาชมสินค้าก่อนนะครับผมมาเยี่ยมเยียนกันนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับสินค้าอยู่ คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับสินค้าอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับสนใจก็แวะมาชมได้นะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเดี๋ยวพาชมว่า มีสินค้าตัวไหนบ้างนะครับผมมีสินค้าตัวไหนบ้างนะครับวันนี้ก็มาดึกๆหน่อยนะครับผมสำหรับ พี่นอนดึกนะครับผมสำหรับคนนอนดึกนะครับสินค้านะครับ ก็จะมีเสียงรถหน่อยนะครับผมก็ขออภัยนะครับผมร้านอยู่ติดถนนคลองหลวงเลยนะครับสนใจผ่านปทุมธานีก็อย่าลืมแวะมาชมได้นะครับผมหม้อดึงไฟนะครับผมเป็นอ่า ทองแดงแท้นะครับทองแดงแท้นะครับเป็นของมือสองนะครับทองแดงแท้สภาพสวยๆนะครับผมสนใจสินค้าก็แวะเวียนมาได้นะครับผมอ่าหกสิบแอมป์นะครับพี่นะครับสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ได้นะครับจอมยุทธนะครับพี่จอมยุทธนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ส่งได้เหมือนเดิมนะครับผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับผมมีเฉพาะของมือหนึ่งนะครับเก็บปลายทาง ของมือสองไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับของมือหนึ่งเก็บปลายทางได้ทั่วอาณาจักรนะครับผมอยู่จังหวัดไหนก็ส่งได้นะครับผม มีบริการเก็บปลายทางนะครับสินค้ามือหนึ่งนะครับดอกลำโพงนะครับซาวเบสนะครับผมอ่า เป็นของซาวเบสนะครับ เอ็น ที เอส นะครับผมทุกรุ่นทุกยี่ห้อแล้วก็ Compact นะครับผมมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ อ่าสองสองสองหกนะครับผมขายเป็นคู่นะครับหนึ่งดอกไม่ได้ค่าแยกขายนะครับพี่นะครับอ่า ก็จะเป็นของ Compact นะครับ Compact ไมลอยตู้ลำโพงนะครับผมสินค้ามีบริการเก็บปลายทางนะครับถึงหน้าบ้านนะครับจ่ายถึงขนส่งได้เลยนะครับของมือหนึ่งนะครับมือหนึ่งมือสองไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับเช็คเครดิตก่อนโอนได้นะครับมีตัวตนแน่นอนนะครับกับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับสินค้า มือหนึ่งมือสองนะครับมีให้ท่านชมเยอะแยะนะครับก็แวะมาชมได้นะครับเผื่อทุกท่านสนใจสินค้านะครับก็แวะเวียนมาได้หรือท่านไหนนะครับ อยากแลกตีเทิร์นนะครับก็รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็เอามาแลกตีเทิร์นนะครับเปลี่ยนตัว แลกตีเทิร์นได้นะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้เผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับอ่าเดี๋ยวพาชมนะครับ ก็มาไลฟ์ดูนะครับว่ามีเวลาไลฟ์สองสามวันนะครับผมสองสามวันไม่มีเวลาไลฟ์เลยนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสินค้ายามดึกๆหน่อยนะครับตัวนี้ พาไปชมคอร์ดหน่อยครับผมเดี๋ยวพาชมนะครับเดี๋ยวพาชมอ่า เดี๋ยวพาชมข้างนอกข้างนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นของตู้เทอร์โบนะครับตู้เทอร์โบอ่า ช่างอยู่ลำพูนนะครับตัวนี้นะครับตู้เทอร์โบนะครับเดี๋ยวรีวิวไปทีละสินค้าไปนะครับผมอ่าก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางเฟซแล้วก็ทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับก็ลง ได้หลายทางนะครับเผื่อลูกค้าสนใจนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของอ่าเทอร์โบนะครับเทอร์โบเจ้าอยู่ลำพูนนะครับตกใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้อ่า ก็ไม่อัดแท้นะครับตะแกรงปั๊มใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าสินค้าอยู่จังหวัดปทุมนะครับอ่าปทุมคลองหลวงคลองสามนะครับเส้นถนนคลองหลวงเลยนะครับ ราคาใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมีอยู่หกใบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของอ่าสไตล์ เจ บี แอล นะครับ สไตล์ เจ บี แอล ตัวนี้นะครับมีอยู่หนึ่งคู่นะครับแล้วก็จะเป็นของ บี พัน นะครับนี่ครับ ตัวนี้ บี พัน นะครับตะแกรงปั๊มนะครับงานสวยนะครับตัวนี้ บี พัน นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นของ บี พัน ใบล่างนะครับอ่าไม่ไม่ไม่ได้ขออภัยนะครับตัวนี้ของ บี พัน นะครับใบล่างตกใบละ สองพัน นะครับมีอยู่แปดใบนะครับผมมีอยู่แปดใบท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับใบละ สองพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของช่างแม็กนะครับผมไม่รู้ว่าสูตรไหนนะครับตัวนี้ แมคโคราชนะครับตัวนี้ก็ลูกค้าซื้อมามือหนึ่งนะครับซื้อมามือหนึ่งยังไม่ทันได้ใช้งานเลยนะครับนี่ครับ กล่องกระดาษยังมีอยู่นะครับ มีอยู่คู่หนึ่งนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นของ Order สี่นะครับ Order สี่นะครับของช่างแม็กเหมือนกันนะครับ ช่างแม็ก ตัวนี้ตกใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ มาฟังเสียงได้นะครับมาฟังเสียงได้นะครับเผื่อทุกท่านสนใจนะครับอ่าสองสองสองหกนะครับผมปล่อยคู่ละ สามพัน บาทนะครับผมวอยสี่นิ้วนะครับทำเบียดได้นะครับทำได้นะครับ ทำเบียดได้ทำกลางได้นะครับผมเป็นอ่า สองสองสองหกนะครับผมมีอยู่ประมาณเกือบสามสิบกว่าดอกนะครับ อ่ารุ่น รุ่นนิยมนะครับทำเสียงกลางได้นะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็น power นะครับโอ้ยนั่งจักบาทอ่าตัวนี้นะครับ power นะครับกำลังเข้ามาสินค้าวันนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ power อ่าบ้านๆนะครับผมมี ยู เอส บี แล้วก็ power ประกอบ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับแล้วก็ พี เค เค นะครับ สองพันสี่ร้อย เหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นของ Vortex นะครับ หนึ่งพันสองร้อย อาร์ เอ็ม เอส นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆนะครับผมสวยๆนะครับ สินค้าเข้ามาวันนี้นะครับ สินค้าวันนี้นะครับส่วนท่านไหนสนใจก็แวะเวียนมาได้นะครับไม่ค่อยได้ไลฟ์สดลงเท่าไหร่นะครับก็ขออภัยนะครับก็โทรเข้ามาสายตรงได้เลยนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับผมกับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับสินค้ามือหนึ่งมือสองตัวนี้ก็จะราคาบ้านๆนะครับเลือกคอร์สเริ่มต้นตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับคอร์สนะครับ มาชมตัวอื่นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ ดอกนะครับ เป็นดอกแหลมนะครับดอกแหลม ดี อี เก้าเก้า นะครับตกดอกละ สองพัน บาทนะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับก็มาชมได้นะครับ หม้อเพิ่มไฟราคาเท่าไหร่นะครับราคาอยู่ที่ อ่า สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาท หกสิบแอมป์นะครับทองแดงแท้นะครับ อ่าตัวนี้ก็อยู่ที่ดอกละ สองพัน บาทนะครับผมดอกละ สองพัน บาทนะครับถ้าไหนสนใจก็แวะเวียนมาได้นะครับผมหรือจะเป็นของอ่า ตู้สิบแปดนิ้วนะครับผมเป็นของวิทยาชาวนะครับ ชัยภูมินะครับตัวนี้นะครับมีอยู่หกใบนะครับ ท่านไหนสนใจก็แวะเวียนมาได้นะครับมาชมสินค้าได้เผื่อทุกท่านสนใจนะครับ สินค้าก็อยู่คลองสามคลองหลวงนะครับรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ มาชมกันต่อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นหายากนะครับรุ่นนี้นะครับ สำหรับใครต้องการนะครับเป็นก็จะเป็นของสิบสองนะครับ บี เอ็ม นะครับสวยๆนะครับพร้อมกล้องนะครับ ตัวนี้นะครับผม เข้ามาอยู่สองดอกนะครับมีแค่สองดอกนะครับ อ่าเป็น สิบสอง บี เอ็ม นะครับ สามร้อย บี นะครับรุ่นสามร้อยวัตต์นะครับโค้งรอ นะครับนี่ครับสวยๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับสินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับพี่ๆมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็มาแลกตีเทิร์นกับผมได้นะครับ ห้าร้อย อาร์ เอส มีไหมครับผมไม่มีเลยนะครับขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ สิบสอง บี เอ็ม นะครับ สิบสอง บี เอ็ม สามร้อย วัตต์นะครับมีอยู่สองดอกสวยๆพร้อมกล่องเลยนะครับ นี่นะครับท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับกับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับผมวันนี้ก็จะพาชมสินค้ามือหนึ่งด้วยนะครับผมว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ก็จะเป็นของงานของ Compact นะครับผมอ่าเป็นตัวแทนของ Compact ก็มาชมได้นะครับ มีทุกไซส์นะครับผมสั่งได้นะครับผมหลายขนาดนะครับก็ แวะมาได้เผื่อทุกท่านสนใจนะครับเป็นรุ่นของ Compact นะครับ จะพาชมนะครับทีละรายการนะครับ หรือท่านไหนที่ไม่ได้ดูนะครับก็ย้อนคลิปดูคลิปเก่าได้นะครับผมเดี๋ยวลงหน้าเฟซให้นะครับมีตัวไหนบ้างนะครับ สิบแปดนิ้วนะครับก็จะมีของไอบ้าสองสองสองหกนะครับสิบห้านิ้วแล้วก็ สามร้อย เอส นะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นของอ่า โอบอ้อมนะครับผมวอยสี่นิ้วครึ่งนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นของอ่า P Audio นะครับคราวนี้กิฟนะครับ Nexon นะครับดอกสิบแปดนิ้วนะครับคร่าวๆนะครับมีรุ่นไหนบ้างแล้วก็ตุ้มตามนะครับตุ้มตามมี power Microtech สี่พันแปดร้อยไหมครับผมไม่มีเลยนะครับผมพี่อกิ่งนะครับผมออเอกนะครับไม่มีเลยครับรุ่นหายากนะครับ ตัวนี้ก็จะมี power นะครับก็จะเป็นของ L สองพันสี่ นะครับผม S ห้าร้อย นะครับ เค หนึ่ง นะครับเป็นของ Engineer นะครับก็มีให้ท่านชมเยอะแยะนะครับสินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็เอามาแลกได้นะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับอ่ะ นะครับก็จะเป็นของ เอ็กซ์ แอล นะครับ สองพันสอง นะครับ ซี สามพันหก ซี หนึ่งพันสอง ซี สองพันสอง นะครับ ก็มีให้ท่านชมเยอะแยะนะครับก็จะเป็นของปลั๊กไฟนะครับก็มีนะครับตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับผม ห้าพัน บาทเด้อครับเด้อตอนไหนสนใจก็แวะเวียนมาได้นะครับ ห้าพัน บาทนะครับ พร้อมแลกนะครับพร้อมแลกนะครับ ห้าพัน บาทด่วนนะครับเด้อท่านไหนสนใจนะครับให้ราคา ห้าพัน บาทนะครับผมนี่เบเกอร์นะครับ วัดโวลต์นะครับผมวัดแอมป์ได้นะครับ ห้าพัน บาทนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เผื่อทุกท่านสนใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ Vortex นะครับผม Fiber เจ็ด ดี นะครับแล้วก็ เอส เอ อี ที เอ็กซ์ สามพันหกร้อย หนึ่งตัวนะครับสินค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะเป็นของ ไอ แปดพัน ไอ นะครับผมมีอยู่หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็ติดจองนะครับผมติดจองนะครับมี ส่งไปน่าจะอีสานนะครับลงอีสานนะครับตัวนี้นะครับ Power ก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ Engineer นะครับผม แล้วก็จะเป็น ไอ ห้าพัน นะครับอะตอม ห้าพัน นะครับคมสันนะครับข้าวนะครับโอ้มีเยอะแยะนะครับ Power มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อก็แวะเวียนมาได้เผื่อทุกท่านสนใจนะครับสินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีคลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับผมมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับผม power เก่าๆนะครับรุ่นเก่าๆนะครับ รุ่นปู่ย่าตายายนะครับก็เอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับผมวัยรุ่นได้นะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับว่าจะเป็นหน้าลายหน้าทองนะครับรับหมดนะครับเกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผม พามาชมอีกห้องนึงนะครับ ใส่ตัวก็จะเป็นก็ตุ้มตามนะครับนี่ แม่เหล็กสองก้อนนะครับผมสิบแปดนิ้วนะครับแล้วก็จะเป็นของตู้ ดี บี เค นะครับตกใบละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสวยๆ ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับกับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับ เออ นะครับผมสินค้า rack มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับว่าจะเป็นของ เอ็น พี อี นะครับ อ่า สาม ยู สี่ ยู นะครับ สิบสอง ยู สิบ ยู นะครับมีแต่รุ่นตัวใหญ่ๆนะครับวันนี้มีอยู่ประมาณสี่ตัวนะครับมีแต่ รุ่นจิ๋วนะครับบึกบังนะครับรุ่นใหญ่เลยนะครับยักษ์เขียวเลยนะครับตัวนี้ สวยๆนะครับ นี่ครับ rack นะครับท่านไหนสนใจ rack นะครับ rack compact แท้นะครับผม compact แท้นี่ ดา compact เลยนะครับที่อยากได้ไซส์ไหนนะครับผมทักเข้ามานะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับทุกไซส์นะครับว่าจะเป็น หก ยู แปด ยู หรือ ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบเอ็ด หรือ สิบเก้า นะครับจะเอากี่ U สาม ยู สี่ ยู มีหมดนะครับมีราคาให้หมดทักเข้ามานะครับเดี๋ยวราคาแจ้งอีกรอบนึงว่า มีกี่ U บ้างนะครับอยากได้กี่ U ทักเข้ามานะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้สินค้าเป็นมือหนึ่งนะครับผมราคาลากหญ้าก็มีให้ท่านชมนะครับ ราคาลากหญ้าแน่นอนนะครับผมไม่ผิดหวังนะครับกับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับว่าจะเป็นของอ่า สาม ยู สี่ ยู หก ยู นะครับแล้วแต่ลูกค้าอยากได้ลึกสิบหกหรือสิบเจ็ดลึกสิบเก้านะครับลึกยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบสี่นะครับก็มีให้ท่านได้ชมนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้อยากได้ตัวไหนไซส์ไหนนะครับ rack compact นะครับผมฝากด้วยนะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับผมเผื่อหา rack นะครับผม ผมมีจำหน่ายนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ มีจำหน่ายแล้วนะครับผม rack compact นะครับ มาดู mix นะครับ มี mix ซาวเบสนะครับผม cross ซาวเบสนะครับมีนะครับมีให้ท่านชมเยอะแยะนะครับใน นะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ mix ซาวเบสนะครับ mix ซาวเบสสองทับสองนะครับตัวนี้นะครับสวยๆมีเอฟเฟกต์นะครับ mix ซาวเบสมีเอฟเฟกต์ทุกตัวนะครับ อ่าผมก็จะจะคัดเฉพาะตัวมีเอฟเฟกต์เข้ามานะครับเผื่อลูกค้าแบบว่าอ่าอยากได้ mix ที่มีเอฟเฟกต์ในตัวร้องคาราโอเกะรับงานได้สบายไม่ต้องมีเอฟเฟกต์นอกนะครับสำหรับ ท่านชอบสบายนะครับราคารากหญ้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นของซาวเบสนะครับ สองจุดสอง นะครับตัวนี้ก็จะเป็นของซาวเบสนะครับตัวนี้มัน อัพขึ้นมาใหม่นะครับก็จะมีเล่น ยู เอส บี ได้นะครับมีบลูทูธในตัวนะครับ เล่น ยู เอส บี ได้ก็มีเอฟเฟกต์ในตัวด้วยนะครับ อัพขึ้นมาใหม่สไตล์ใหม่นะครับหน้าสวยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ รุ่น เอช อาร์ เอ็กซ์ สิบ ช่องนะครับตัวนี้นะครับมีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับ ฝากด้วยนะครับเผื่อพี่ๆสนใจนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นของสิบหกนะครับสิบหกนะครับ รุ่นนี้นะครับผมสนใจก็แวะเวียนมาได้นะครับมีจำหน่ายเรียบร้อยนะครับสินค้านะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ก็สินค้ามือหนึ่งก็ เข้ามาเรื่อยๆนะครับเข้ามาเรื่อยตัวนี้ก็จะมี อ่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของ Soundbase นะครับเป็นอ่า Soundbase คิว เอ็ม แปด อาร์ นะครับก็ ดีขึ้นมาหน่อยก็ มีเอฟเฟกต์นะครับเป็นรุ่นหมุนนะครับ เก้าสิบเก้า โปรแกรมนะครับแล้วก็จะมี อี คิว ในตัวนะครับ มาแบบนี้สไตล์สวยเลยนะครับมี volume volume ออกแนวสไตล์ volume สวยๆนะครับออกแบบสวยมากนะครับตัวนี้ของ Soundbase รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็มาชมได้นะครับผมกับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับมีให้ท่านชมเยอะแยะว่าจะเป็นของ งานของ Soundbase นะครับผมมีทุกอย่างนะครับว่าจะเป็นของ network นะครับดอกลำโพง power นะครับผมไมลอย อ่า mix cross อี คิว นะครับมีให้ท่านชมนะครับสำหรับของ Soundbase นะครับบริษัทของ Soundbase ก็ทักเข้ามาได้นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้โดยตรงนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับกับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับสินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีคลองสามคลองหลวงนะครับอ่าก็มานำเสนอเป็นของอ่า งานของซาวเบสนะครับสินค้ามือหนึ่งนะครับอ่าสภาพสวยๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของซาวเบส หก เอ็กซ์ นะครับมีบลูทูธในตัวนะครับ แล้วก็จะมี ยู เอส บี นะครับเล่นได้นะครับ สไตล์ใหม่นะครับสำหรับคนชอบนะครับงานซาวเบสนะครับเอฟเฟกต์หวานๆนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ของมือหนึ่งก็จะมีหลายรุ่นนะครับว่าจะเป็นของไมลอย ไม้สายนะครับไมลอยไมลอยตัวนี้นะครับ ยู อาร์ สิบห้า เนี่ย คือทำ แบบว่าย้าย คลื่นนะครับผมถูกกฎหมายแล้วนะครับ ที่ว่าจะมีปัญหากัน สิ้นเดือนสิ้นปีมั้งครับที่ว่าย้ายคลื่นนะครับตัวนี้ย้ายคลื่นเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า ไม่ต้องห่วงนะครับซื้อไปนะครับอ่านี่ครับมาชมได้นะครับตัวนี้ย้ายคลื่นเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับใช้งานได้สบายเลยนะครับย้ายคลื่นเรียบร้อยนะครับผม ไม้สายก็จะมีของ เอ็น พี อี นะครับฮอตล็อกนะครับ ดอกแหลมนะครับแปดแปดนะครับตองแปดนะครับสามร้อยห้าสิบบาทต่อดอกนะครับแล้วก็จะเป็นของ ทัมสิบสองนิ้วนะครับ พี อาร์ นะครับฮอตล็อกนะครับวอยสี่นิ้วนะครับสภาพสวยๆตัวนี้นะครับโอ้สวยจริงๆนะครับตัวนี้ เสียงดีนะครับมามามาชมได้นะครับตัวนี้ มันจะเป็นของดอกทัมนะครับสิบแปดนิ้วนะครับก็มีนะครับก็มี สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้าว่าจะเป็นพวกอะไรนะครับก็มีนะครับว่าจะเป็นหัว Speakon สาย Speakon นะครับหัว jack phone นะครับก็แบบสำเร็จนะครับพร้อมใช้งานก็มีนะครับหรือจะเป็นนี่ครับเป็นชิ้นนะครับก็มีให้ท่านได้ชมนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้ขี่ผ่านก็อย่าลืมแวะมาได้นะครับผมสินค้าอยู่เส้นถนนคลองหลวงเลยนะครับก็ขี่ผ่านก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับมาไม่ถูกก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นนี่ครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นของงานของซาวเบสนะครับงานของซาวเบสนะครับ ก็จะมีของสองทางสีขาวสีดำนะครับสามทางสีขาวสีดำของซาวเบสนะครับมาเรียบร้อยนะครับตอนไหนสนใจก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับผม อ่าตัวนี้ก็จะเป็นของ อี คิว นะครับสองหนึ่งห้านะครับสองสามหนึ่งนะครับ อ่า หนึ่งสองสามหนึ่งนะครับแล้วก็หน้าเขียว ของงานของซาวเบสนะครับผมทักเข้ามาได้ปลั๊กไฟนะครับ เอ็น ที เอส นะครับ สวยๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของงานของ Hot Lock นะครับผม เสียงดีไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับ ตัว ก็มาแวะฟังเสียงได้นะครับเผื่อทุกท่านสนใจสินค้านะครับกับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับก็จะมารีวิวคร่าวๆดูนะครับว่า มีสินค้าตัวไหน ลงนะครับผมก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสินค้ามือหนึ่งมือสองก็มีให้ท่านชมเยอะแยะนะครับผมกับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไลฟ์สดให้อีกรอบนึงนะครับผม ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางร้านด้วยนะครับเดี๋ยวก็มารีวิวให้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมีเวลาก็มารีวิวนะครับ อ่าท่านไหนนะครับผมสนใจสินค้าตัวไหนสายตรงมาได้เลยนะครับทักแชทหรือโทรเข้ามาสอบถามได้โดยตรงได้เลยนะครับผม บางทีผมก็ไม่ได้ตอบนะครับก็ขออภัยนะครับก็จะไล่ตอบทุกคนนะครับผม ครับผมก็ขออภัยนะครับผมก็ไว้เจอกันอีกวันหน้านะครับผมพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวมาไลฟ์สดให้อีกรอบนึงนะครับวันนี้ก็ดึกแล้วนะครับผมก็นอนหลับฝันดีทุกท่านนะครับผมไว้เจอกันอีกพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวไลฟ์สดให้ทุกท่านนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับผมที่ร้านนะครับผมทางไลฟ์สดนะครับผมทางร้านด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับผมก็ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม